พี่ศิลป์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าว พึกล่ะ
อ๋อ พี่พึกเหรอครับ เขากลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ที่บ้านนะครับ
อ้าวเหรอ พี่คิดว่าพึกกลับมาที่คอนโดซะอีก เมื่อกี้พี่โทรไปแต่ก็ไม่รับสาย คงจะอยู่กับพ่อแม่มั้ง
แล้ว เมื่อกี้ผมก็เพิ่งโทรหาพี่พึกนะครับ พี่ศิลป์โทรหาตอนไหนล่ะครับ พี่พึกถึงไม่รับ ดื่มน้ำก่อนนะครับพี่ศิลป์
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ผมเพิ่งโทรหาพี่พึกเองนะครับ พี่ศิลป์ลองโทรกลับไปสิครับ
พึกคอยโทรบอกอ้นตลอดเวลาเลยนะว่าเขาทำอะไรบ้างอะ ดูสนิทกันดีนะ
เปล่าหรอกครับ ผมเป็นคนโทรหาพี่พฤกษ์เอง ผมเป็นห่วงเขานะครับ
ห่วงอะ ห่วงแบบไหนล่ะ
ทำไมพี่ศิลป์ถามแบบนี้ล่ะครับ
เปล่า พี่ก็แค่หาเรื่องถามไปเรื่อย อ้นอยู่ที่นี่ก็ดีแล้วนะ พี่มีเรื่องคุยกับอ้นอยู่พอดี
พี่ศิลป์มีเรื่องอะไรเหรอครับ
เรื่องพี่กับพึก อ้นรู้แล้วใช่ไหม ว่าพี่กับพึกคบกันแบบไหน
พอทราบครับ
ปรางบอกใช่ไหม ปรางบอกพี่หมดแล้ว ว่าให้อ้นตีสนิทกับพึก ทั้งพี่ ทั้งพึก ทั้งอ้น เราเป็นเหมือนกัน อ้นคงเข้าใจใช่ไหม ว่าทำไมพี่ต้องปิดบังเรื่องของพี่ และทำไมพี่ถึงต้องให้อ้นช่วยตีสนิทกับพึก
เข้าใจสิครับ ก็เรามันหัวอกเดียวกันนี่ครับ เป็นลูกชาย ที่พ่อหวังให้เป็นผู้ชาย ต้องสืบสกุลให้เขา แล้วก็ต้องมีลูกมีหลานให้เขา
แต่พี่ไม่อยากมีลูก พี่เกลียดการนอนกับผู้หญิง
งั้นคืนนี้ พี่ก็ไม่ต้องนอนกับผู้หญิงสิครับ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลาแท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไร